สวัสดีค่ะ เจนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ Audio Book ของอ้อนรักปรารถนาร้ายวางจำหน่ายแล้วที่ Meb Market นะคะ อยากฟังยาวๆ 13 ชั่วโมง ไม่มีการ uncut ใดๆทั้งสิ้น เชิญไปเลือกชมได้ที่ Meb Market ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ
บทที่ 29 คิดถึงมากๆ คิดถึง ชัดพงษ์ก้มลงจูบไหล่มนเป็นรอบที่10นับตั้งแต่เดินมาจากลานจอดรถ รู้แล้ว คิดถึง บอกด้วยโทนเสียงนุ่มทุ้มเหมือนเดิม แล้วก็ก้มลงจูบที่เดิมอีกครั้ง จะพูดยันเช้าเลยหรือไงคะ คิดถึง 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 ถ้อยคำนุ่มนวลแสนหวานหายไปพร้อมกับจูบดูดดื่ม โดยฝีมือเจ้าของหัวไหล่เปลือยเปล่า ถ้าไม่งับริมฝีปากอยากช่างจ้อเอาไว้ เขาคงละเมอจนถึงเช้าจริงๆแน่ รำคาญเหรอ เปล่า อาการหนักมากนะคุณน่า <laughs> อย่าให้พูด ความจริงก็อยากงอแงให้หนักกว่านี้อีกสัก100 เท่า เพียงแต่กลัวเสียบรรยากาศวาบหวามไป กลับมาแล้วค่ะ ไม่ไปไหนแล้ว ไม่ให้ไปแล้วเหมือนกัน ครั้งเดียว ชัดพงษ์แตะคีย์การ์ดกับประตูห้องพักโรงแรม ก่อนหันมาบีบจมูกคนชอบแกล้งเพราะมันเขี้ยว ก็มากเกินพอแล้ว ก่อนจะเกี่ยวเอวบางเข้าห้องไปพร้อมกัน แขนข้างหนึ่งกอดเธอ มืออีกข้างก็แกะกระดุมเสื้อตัวเอง ไปพร้อมกับพาคนในอ้อมกอดเดินถอยหลัง จุดหมายปลายทางคือเตียงใหญ่ในห้องนอน ถอดเลยเหรอ แล้วจะรออะไร นั่นสิ ห่างหายกิจกรรมรักบนเตียงกับเขาไปนาน ไม่มั่นใจเลยว่าต้องจูนกันใหม่หรือเปล่า ชัดพงยื่นปากไปจูบกลีบปากเรียวเล็กของคนที่กำลังก้มหน้าน้อยๆ เขินอะไร ทำลืมไปได้ ไม่ได้ลืม แค่ พอเขาเห็นความประหม่าในดวงตาของเธอ รอยยิ้มอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นมา ตอนอยู่ในรถแค่มือคุณขยับ ผมก็แทบละลายแล้ว เดี๋ยวทบทวนให้ ไม่ถึง3 นาที คนดีของผมกลับมาโซฮอตเหมือนเดิมแน่นอน ว่าแล้วก็จูบซอกคอระหงยั่วนำทางเป็นอันดับแรก เขาไล่ต้อนเธอ จนถอยมาชนเดเบสปลายเตียง ฉัตรวีลดตัวลงนั่ง ทั้งยังตอบรับจูบดูดดื่ม ไม่มีท่าทีว่าจะถอยห่างหรือยอมแพ้ไปก่อน ร่างสูงที่ตอนนี้สวมเพียงกางเกงตัวเดียว วางแขนคล่อมตัวเธอเอาไว้ ขณะลิ้มรสจูบแสนเย้ายวน เสียงลิ้นแลกลิ้นแสดงความกระหายของทั้งสองฝ่าย ก่อนคนคุมเกม จะย้ายมาซุกไซซอกคอระหง พร้อมรูดซิปแม็กซี่เดรสเกาะอก แล้วมือใหญ่ก็ลูบผ้าเรียบลื่น จากใต้วงแขนทั้งสองข้างของเธอลง เกี่ยวร่างบางขึ้นอีกเล็กน้อย ให้ชุดหลุดร่วงลงไปกองกับพื้น ต้องถอดรองเท้าด้วยสินะ ดวงตาคมพร่าที่มองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หยุดอยู่ที่ความทรงจำในคืนแรก จำได้ด้วยเหรอ3 ปีที่ว่าง ผมนั่งคิดถึงแต่ทุกการขยับตัวของคุณ ว่าแล้วก้มลงจูบปลีน่องเธอหนึ่งที พร้อมแกะสายรัดส้นสูงออกจากข้อเท้าเรียวให้ด้วย ฟุ้งซ่าน อือฮึ ตอนนี้ก็กำลังจะพิสูจน์ว่าไม่ได้ฝันไป ฉันรักคุณ ฉัตรวีโน้มหน้าขึ้นจุมพิษปากหยัก ยิ้มหวานรอต้อนรับเขาอีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไปนาน ผมก็รักคุณ คำรักแหบห้าวแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความหมายสุดลึกล้ำ เหมือนกับทุกการขับเคลื่อนของเขา ที่ต้องการให้เธอรู้สึกไปทุกอนูผิว เริ่มแรกเชื่องช้าอ้อยอิง เพื่อเฉลิมฉลองความรักแสนหวาน ให้ใจสัมผัสความลึกซึ้งระหว่างใจ ก่อนค่ำคืนแสนหวานจะแปลเปลี่ยนเป็นเร่าร้อน ครั้งเดียวพอเหรอ ไม่พอ แต่อยากให้คุณได้พัก กลับมาตั้งแต่เมื่อวาน พักไปบ้างแล้ว วันนี้ตั้งใจมาเอาใจคุณโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ยายเนิร์ดน่ารักเกินไปแล้ว คนน่ารักต้องให้รางวัล ซึ่งนั่นเลยทำให้เธอได้รอยแดงข้างซอกคอมาอีกหนึ่งรอย งั้นอาบน้ำ เดี๋ยวกลับมาต่อ เหนื่อยแล้วจะได้นอนเลย ฉัตรวียิ้ม และยกแขนขึ้นคล้องคอแข็งแรงทันที ไม่รู้ว่านอนน้อยจนชิน หรือมีความสุขจนนอนไม่หลับกันแน่ ทั้งๆที่เพิ่งนอนไป4 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ร่างเย้ายวนกลับรู้สึกตัวตื่น พอหันไปมองคนข้างๆ ที่กำลังนอนหงายหลับตาพริ้ม รอยยิ้มแสนหวานก็ปรากฏบนแก้มนวลทันที เธอเลื้อยตัวขยับขึ้นเกยอกกำยำ ลูบไล้กรามแข็งแรงที่มีตอหนวดบางๆ แล้วหัวเราะคิกคัก พอเสียงเข้มคำรามเบาๆ เธอก็แกล้งเขา ด้วยการลูบมือลงต่ำไปถึงกลางกาย ขยันเอาใจจริงนะ <laughs> นอนเถอะไม่แกล้งแล้ว ว่าแล้วเตรียมขยับลงเตียง ทว่ากลับถูกอีกฝ่ายคว้าเอวคอดเอาไว้ แล้วเขาก็คร่อมทับตัวเธอจากด้านหลัง ตื่นแล้ว พร้อมรบ รีบก้มจูบซอกคอและบ่าบอบบาง พร้อมเลื้อยมือไปกอบกุมอกอิ่มเอาไว้ด้วย มีเวลาดูแลตัวเองด้วยเหรอ ทำไมคะ ดูดีไปทั้งตัวเลย ตอนที่ตรงนี้ขยับขึ้นลง พร้อมกับสะโพกเด้งๆชนต้นขาผม เหมือนเร้าใจเป็นบ้าเลย ท้องก็แบน แถมมีกล้ามด้วย ส่วนโค้งส่วนเว้ามีให้เห็นชัดเจน จนอยากย้อนไปซัดเบ้าตาผู้ชายที่มองเธอเมื่อคืนให้ครบทุกคน ก็ออกกำลังกายตอนเช้าก่อนทำงาน ไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อย แต่ออกกำลังกายแล้วตัวเบาสบายดี ทำอะไรก็คล่องตัวไปหมด อีกอย่างฉันไม่อยากเป็นยายเพิงในสายตาคุณ เด็กสาวๆสมัยนี้ก็เป็นอะไรกันไม่รู้ ชอบจ้องแต่จะกินของของคนอื่น <laughs> ผมไม่สนหรอก ขอให้จริง อย่าทำลายความเชื่อใจของฉันนะคะ กว่าคุณจะทำมันสำเร็จ คุณเป็นยังไง หวังว่าจะจำความเจ็บปวดของตัวเองได้ ต่อให้คุณอ้วนฉุ ผมก็รักคุณครับ คุณภรรยา งั้นแต่งค่ะ <laughs> คนมีความสุขระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่น ฉัตรวีเองก็พลอยหัวเราะตามไปด้วย บอกแล้วไง ฉันรักคุณ และอยากให้คุณรักตัวเองด้วย เข้าใจแล้วใช่ไหม ทำไมฉันถึงอยากให้เวลาคุณ เพราะมันทำให้ผมรู้ ว่าการไม่มีคุณมันทรมานที่สุด ผมไม่มีคุณไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น จงอยู่กับฉันอย่างมีความสุขนะคะ อยากได้อะไรให้บอก ฉันทำให้คุณได้ทุกอย่าง อยากได้คุณ ก็จะได้ และฉันจะทำให้ดีด้วย อ๋อ แล้วฉันก็จะไม่ยอมอ้วน ไม่ยอมแก่แน่นอน เพื่อนฉันจบทั้งเกาหลี ทั้งเมกา งานละเอียดมาก ไม่อยากโฆษณา <laughs> ถึงว่าไม่เห็นตีนกาเลย ใสกิ๊ก เมียผมอายุ18หรือเปล่าเนี่ย แน่สิ หนังแท้ไม่จีรัง โบท็อกและฟิลเลอร์สิที่ยั่งยืน <laughs> เอาเท่าที่สบายใจนะคุณ ยังไงผมก็รักคุณไปแล้ว ฉัตรวียักคิ้วยิ้มกว้าง งั้นต่อเลยนะ ไหนๆก็ตื่นกันแล้ว ปกติเคยขัดปะล่ะ <laughs> แบบนี้ใครจะเบื่อลง